แล้ว
อุ้ยหยอกกันซื่อๆพี่น้องเอ้ยเออ
ลอยนี่ก็ลอยเองแล้วเนาะ
นี่
ลอยยางขึ้นก็แห้ง
ถือกระตามาอันนั้นว่าโอ้สิเอาหลายปานนั้นบ่เพิ่นว่า
เดี๋ยวว่าซื้อกระจาย
ขนมเขานี่นกขนมนี่
อุ้ยกินขนมอยู่เฮ้ยใหญ่ได้
เอาวะซอยไหลปะ
โอ้ยซอยไหล
ซอยหูอื้อ
ซอยชีวิตบ่
อืมอืม
อืมโอ้ย
ส่วนตอนเล็บ
แต่ว่าปากซองจะอยากได้อันเด็กตัดเล็บ
คนมาตั้นเล็บปักสอง
มาโผล่แท้จ้ะมาตัดเล็บอยู่ปากซองว่าซั่นอืมเรื่องพากันแวะซื้อของแล้วก็
เลิกก่อน โหดวะ ถ้าเราค่อยปวดถ่ายก็ยังชิบถ่ายก็ชิบถ่ายชิบถ่ายเมื่อกี้ใช่แล้ว
จักย้านเนาะ มาวางอันนั้นวางไข่ไว้บ่
ลอยก่อน
สู้เอา
เอาตัวหน่อยดิ มันจะ
อืมเอาต่อแหละ
แม่งก่อนปะ
เรากำลังซื้ออุปกรณ์การ
อืม
โอ้อุปกรณ์
การอุปกรณ์การกินเนาะ
การจะเริ่มเติบการจะเริ่มเติบโตอะ
ไผ่ไผ่เลี้ยงเราได้
บ่มีไปเรียนได้
เลี้ยงตัวเอง
เบิ่งเอาเด้อผู้ใดสิต่อคิวว่าซั่นอืมไปทุกคนทำมือตุตาเลยเฮ้ย
โอ้ย
ตายแล้วแห้งจิบ่มีแล้วนี่ตาซื้อน้ำมาอีกได้สองตัว
กันไว้พอแล้วบอก
นี่ยังจากดาเข้าไปหอนนี่นะ
อีกสิบสี่
ปลา
ใกล้ๆหนึ่งเว้ยถ้าได้บุญมีโน่นเลยสบาย
ใกล้ๆอะ เออเบิดเลยแหละโน่นนี่นะ
เบิ้ลแล้วบอก
อืม เบิดแล้ว
ลาเบิ้ง
เบิดตัวนี้ได้ แต่ต่อไปบ่ฮู้ <laughs> เสียเครื่องหรือบ่
เด็กตลอดนะ
โอ้ว่าสิใส่โออิซีเนี่ย
บอ
<laughs> แล้วว่าสิใส่โออิซีเด้ออืม มันเป็นอัน มันขึ้นคอไอเด้อปุ๊มีพายปอดดิเฮ้ยฮะบุ่มสินาหารนั่นแหละ
บ่ได้บ่ได้
อ้าวมันยังหอนมาเติมอีกบ่
เริ่มละ อย่าเสียโฉมไปไปกันต่อ
เขาบอก
ไปกันต่อ
เก็บส่งก่อนตอนนี้
แน่นอนไป
เออไปทุกคน ไปพอกันอยู่
เจ้ามาปูมชนะ
รถอะไรยานมนุษย์ฮัลโหล
มนตา
อาจอย
เงินของชนะ
น้อย
โอ้เต้นหน่อยนี่คือสิสามแสนเลย
แม่นบ่จับ
อืม
ใช่แล้วบะเนียง
อ้าวบ่แม่นเฮาฮอดเชียงขวางบ่นี่
พวกให้ฮี
อืม
ตรงไหหินเด้
นเลยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ว่า
หามาแค่แค่คือเราเอาขี่ไปขี่มา
ขี่ไปขี่มาเขาทำไมหินวะโอ้ตัวนี้เต็นท์สำหรับคนแบบหลายคนเดี๋ยวเขานอนกัน
เออแบบครอบครัวมั้ง
แมนของเขาน่าจะแบบนั้น
อืม
นอนน้ำกันให้สาวกันจะได้หานกัน
อยู่ไสล่ะครับ
หมดแล้วจะเป็นว่าอยากได้
กหารสี่คือเก่าเลยเฮ้ย
เย
อยาก้ได้น้องอามีเมื่อ
เอ
เนาะ
อ
เออน้องปากซอง
บ่ไหวเออ
เออ
บ่ไหวแล้วเฮ้ยขาลอยแล้วขาลอยขึ้น
เอายันว่าเอาบาดเดียวเนาะ
จ้ะ
อืมกินดินเข้าปากเฮ้ย
เออ คนก็บอกว่าเคยมามาแถวไหนวะ
คุณได้ คุณโดมอะไรหรอกโอ๊ยนั่นเลย
ดีจริง
อย่าอีหลอกมันก็ลบไป
ถ่ายท่านอีกคนวะ
เออนี่ค่ะ
โอ๊ย
คอยเคยมาแล้ว แสดงว่านี่เขาเห็น
เอา
อ้าว
ไหม
อ้าว
มาตอนไหนอีก
มันก็เคยมีแต่ว่า
อืม
เขาหยบแล้วเขามาเห็นใหม่
เออเขาเห็นไหมนี่ข่อยจือมันนี่ข่อยมาถ่ายเพลงเยอะถ่ายเพลงอะนะ
เอ อ
เอ้ยนางเอกอย่ามีเพ้ย
เพลงหยังเพลงหยัง
ถ่ายเพลงกับ
เพลงอันนั้นเพลงพันวิวเหรอบ่
กับ
เดี๋ยวเนี่ย
ตายบอกใส่กัน
ไม่เหลี่ยม
มือเรื่องยังว่าไข่เลยเฮ้ย
เพลงลอยวิวว่ะเออแต่ก่อนมันเป็นสวนดอกไม้แม่นแหละ
เออ
มันเป็นสวนดอกไม้อีหยังจักอย่างนี่แหละนะ
เออ
จอดใจ
อืมดอกไม้ขาวเนาะ
บอกมันจะได้ยินนะเพื่อนเลย
โอ้โหเฮ้ย
จอดใจมาบอกให้คอยเลย
เออเจ็บใจ
เอออันนี้บอลมาใส่บ่
แม่นแล้วแม่นแล้วนี่เขาเคยมาแล้วแสดงว่า
ไม่ใช่ดอกบอลจอดโดด
เอาเขาบ่เป็นชุดบ่เฮ้ย
อาบน้ำด้วยเถอะได้อเฮ้ย
เป็นสูตรจังได้เฮ้ยเขาเอาสูตรมาแต่สะสูตรสองสูตรกับมืออื่นหนุ่ม
อืมอย่างเนาะพวกสายผูกนี่เนาะ
ยาแล
อืม
อืมอาหารไต่ดิเฮ้ย
โม่มันเป็นอีหยังน่ะ อืม
เขาเซาโซนนะเขา
ข่าวเลยเนาะ
โอ๊ยตายแล้วเนี่ยนี่
ใจแตกเมื่อแล้วโอ้บ่ได้บ่ได้
เอ้ยใจแตก
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เอ้ย
หยอดใช่อันนี้
โอ้
เออ
เออเฮ้ย
มันมีหลายโซนเขาโซนอยู่โซนใดเฮานะขี่ไปเลยเฮ้ย
บอลเฮาอยู่เป็นได
อืมไม่ใช่เต็นท์เขาอยู่บนไหน
อืม
ต้องเก็บรูปก่อน
น่าจะอยู่แถวหนาบ่จ้าของเขา
เขา
นี่บ่
จองน้ำไผ่แหละโทรหาเขาติ
อืม
บ่ได้จองบ่
เอา
จอง
นี่
มอง
ไว้ติ
จอง
ภาษาได้ตัวเนี้ย
โทรหาเขาติ
เออ
เด็กกับมอนั่นแหละจองเรียงก่อน
อืม
ไปขี่รถมา
อ่ะเขาคือไปจอดจุพุ่นซะ
คนจะมาถ่ายรูปไปเนี่ย
เออ
นี่ขี่รถมา
เดี๋ยวจอดค้างรถเข้านี่นะ
เดี๋ยวเขาจะบอกรถมึงก็ได้ไปหอดพุ่นโอ้วะรถกูนี่ละ
ระวังหวยชื่อหมูจังเลยดิ
เออตัวนี้วะ
จอดนี่เลยบ่
โอ้ย
จอดนี่แล้ว
พอแล้ว
โอ้
จอดให้
ย
แล้วพี่น้อง
อ่าผมเคยมาแล้วแต่เพื่อนตอนก่อนเป็นสวนดอกไม้ก็ว่าข่อย
จับออกทำไม เออเป็นตะกอนบ่แม่นซื้อนี่บ่
บ่แม่นซื้อนี่มันเป็นสวนดอกไม้
อืม
นี่นี่นี่มีแต่เต็นท์น้อยนี่หนึ่งสองสามสี่และเต็นท์ใหญ่พอดีเป็นห้า
เออจุ่มอยู่นี่เลย
แม่นเพราะเพราะว่ามันตัวมันสะดวกกว่า
อืม
เขาชื่อนี่บอ
มันไกลห้องน้ำบ่
นี่แหละ
เอาตัวมันไกลห้องน้ำ
ฮะเต้นน้อย
แม่น
ตัวใดเต้นค่อย
เลือกเอาเลยแหละ
อืม
ตัวนี้ก็ว่างเนาะ
เฮ้ยเต้นเต้นใหญ่เต้นใหญ่ตัวเจ้าบ่าวหานี่ติตัวเหลืองๆหาติ
ฮอดแล้วพี่น้อง
แม่นเต้นใหญ่นี่ นอนเดี๋ยวหกคนคะแนนเอาเสือเสริม
เข้ามาจากคน
ตัวนี้ด้วยค่ะ
เข้ามาจากคน
นั่นแหละ อยากหัวมาจากคน
ถามบอกโคโลก่อน
นี่ก็
เออ
สอง
ห้าคน
บัวไรบัวไรกูก็ได้คนนะ
เอา
นอนต่างหาก
โอ้
บอกว่ามึงสินอนอยู่นอก
โอ้ย
บ่มีบ่อนนอนบ่จ๊ะ
กินเพิ่นเด้
เอ้ยคนนี้บนนอนมาจากเออโอเค
เออโอ้ย
โอเค
เพิ่นหมายไว้แล้วหมายติ๊กไว้แล้ว
อ๋อ มันมี มีบทหับห้องอยู่แล้วอะ
เด้อ
เดี๋ยว
พาใส่โจงบนให้หมู่ตัวเองมานอนรถเถอะ
เออ เออคักแล้วนะนี่ทุกคนเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะว่าบ่อนใดแน่
หากว่า ข้อยหากะจื่อว่ามันเป็นสวนดอกไม้ที่ข้อยเคยมา
ฮะมึงสินอนอยู่โซบา
ก็บ่เคยมา
เบิ่ง บ่มันอันนี้ เบิ่งเด้อ นี่สวนดอกไม้ตัวนี้
ไม่ใช่
ทั้งหมดยังมี
เดี๋ยวสิให้เบิ่งคลิป
อุ๊ยมีคลิปอีกเหรอ
ถ่ายได้ไหม
แม่น
อ้าว
อืมหายใจบ่ออกเด้อ
หั้นแหละ
ก็มี
มันเป็นแบบเราหายใจบ่เต็มท้องจั่งใดก็บ่จัก
อากาศมัน อ่าเราอยู่เทิงจุดสูงสุดเลย
อ่าเอาเต้นนอนมาให้ให้
แม่น
จอกมืดมืดเลยบ่เห็นอิหยังเลย กันเสือกของแท้เด้อนี่นะ
เออกันเสือเด้อเฮ้ย
ตึงแล้วอ๋อ
นี่สองเจ้า
แม่น มันก็นะตัวใดน้อ
ตัววางวางตัวนี้
ของปีที่แล้ว
นี่ตัวนี้นี่
จับเบิ่งติ
ข้อย
เอาเบิ่งซองตัวเอง
อายเด้อเฮ้ย เอ้านี่ ตัวนี้แหละที่เราอยู่นี่แหละ
เบิ่งซองตัวเองไหม
ก็สองข้อยอันนี้เฮ้ย
อย่าเบิ่งซองตัวเอง
สอง
เต้นโตเกียวแล้ว
มันสิปิว
แม่นบ่
เออ
เออ เนาะ
นี่เยอะคุณเบิ่งนะเซาๆๆข้อยย้าน
เย้โอ้ คืออยู่หาดคันแยงนี่เฮ้ย
กะแหละ
ยกเลิก
นี่มันเป็นไฟมีมับมีมับแล้วนี่แหละ
เออ
อยู่จุ่มเดียวกัน
แต่ว่าไฟสีส้มเนาะ โอเคทุกคน
นี่นะ
ยกเลิก หมายถึงยกเลิกเลย
มันตากแดดมัน
หรือว่าอู้นี่ ถ้าเฮาได้แบบว่าอันไกลๆโต๊ะไกลๆนี่เฮาสิอันนี้ได้ค่ะ
ยามมาก็ได้ที่บอก
ยอมมาบ่ยาก
เออ
เออยอ
ให้เขา
เนาะ
มาสันยอมังกรของเฮาเด้
จัดให้ ให้เขาจัดให้บ่ยากหรอก
เออ
ของเฮาเด้
โอ้เสียเลี้ยงกันให้
เย้เอาเบอร์ติดต่อไปแม่ปู่บัดไหนติดต่อแล้วนี่
อยากมาลิ้นหรือว่าอยากอยากแนวใด
เพราะว่ามาดินเด้จองมันจะง่ายเด
จะเอาโต๊ะแบบไรโต๊ะแบ้บแคมปิ้งบ่หรือว่าโต๊ะไม้
โต๊ะแคมปิ้งโต๊ะแบบ
ตัวนี้แหละแคมปิ้งนี่
มากไหมนี่
แคมปิ้งละ
อ่าโอเค
มาแคมปิ้งเนาะ
เอาแบบอยู่ข้างหน้านี่นะ มันจึงแบบ
เอออายุไกล
เวลาเขาดังไฟกลางคืนเลย
ได้
อู้คักว่ะอู้จิหอดแทนเด้
มาแพ้กระเตย
ๆพออายุสี่ร้อยสี่ร้อย
ข่อยมากับแพนนี่ข่อยข่อยสินั่งที่อะไรนี่ข่อยสิอยู่ผู้เดียว
กินอะไรนี่
เป็นครู
อ่ะ คอยจะอยู่ผู้เดียวเป็นคู่เว้าอยู่วะ
บ่แม่นข่อยสิอยู่แบบ
เว้ายัง
สิมาอยู่น้ำซุมเจ้าก็ว่าที่เฮ้ย
เออ ข่อยแบบข่อยสิอยู่ต่างหั่นน่ะ
พอยก็คือสิบ่ได้มาแล้วซะเนาะ
อยู่กับแพน เจ้าก็สิได้นอนผู้เดียวเฮ้ย
ฮะว่าแล้ว
อืมตั้งนะเป็นบอลเฮาผิงไพ่เนาะ
เออ
อืม
ยอมมาพี่เด้อ
เด้เราสิยอมมาให้เด้มาก็จะถิ่นมันดีจังสิเด้อ
ใครเน่เนาะ
เนาะ
ใครเน่จะมีอลันเป็นเอาใครเน่อลันมีหมู่อยู่นี่เนาะ
เออ โอ้เอาร้านหมูลายนี่
อ่ะไปใส่ก็มีหมู่เนาะ
หมูลายนี่ยังว่าดีได้เด้อ
อืมใครว่ามีหมู่หลายบ่ดี
หลายแบบมีประโยชน์เนาะ
ได้ผู้ได้สะพูผู้ได้เด้อตบมืออีกได้เป๊ะเป๊ะเรายอนี่บ่นักเลยเฮ้ย
ได้อยู่อะมันดีใส่เฮาเด้
แกอย่าไปยืนใกล้เลยไหมเออดิ
อ่า
ตา
ข้างเดืองเด้อเฮ้ย
อยู่ข้างๆก็ได้
ตั้งกันแหละตั้งกันแหละ
อืม
นี่เออแบบนี้ก็ได้
เออ
แบบนี้ก็ได้ โอเคซิกแรต
โอเค
ช็อกโกแลต
เนี่ยเสียสิกวบไปเลยป่ะ
มีช็อกโกแลต
บ่
บ่ได้
เอ้ย
บวกยังมันก็ไฟ
ไฟมันสิดวกติ
มันสิโฮดอะติ
แมน
มันบ่ใหม่
นี่ต่างอยู่นี่ก็ได้
เต้นขึ้นหน่อยลงหน่อยลงแต่ว่า
ใครเนี่ยมันว่าเขาตัวหัวคูดมาเลย เอ้า ตกศีรษะ
เสีย
มันเป็นออปชั่น
ตกศีรษะ
เอออัน
ไม่ได้ลงหัวไปแบบ
รสชาติในชีวิตลูกเอ้ย
หัวสิใหญ่ดิ
เออ
อู้หนาวเด้อ
ฮะเออขอศีรษะ
เอ้ยหนาวเด้อนี่เฮ้ย
เออมันกันได้อยู่
อ่อนเออู้เย็นเย็นมาได้มาได้เย็น
ลั่น มีแต่ผู้ชายเหรอวะมาน่ะ
อ่าฮะ
ผู้หญิงก็มี
ผู้หญิงก็มีวะ
เล็กน้อยก็มี
เออก็เอาลูกมานำ
เล็กน้อยคนเดียว
นี่แหละให้เขานอนเต้นน้อยอยู่นะ
อืม
เออให้เขามาเลือกแล้ว
บอกคะแนนเขายกเลิกอะเอาเอาเต้นใหญ่อีกเต้นหนึ่ง
เดี๋ยวเตือนนี้เขาสิยกเด้อ
เต็นท์นี้มีแต่อยู่วันนี้บ่เฮาเก่า
ต่อไปเกม
นี่คือกันอันน้อยอันใหญ่
นี่เออนี่นี่
นี่อะไรเนาะ
น้องนาตัวคนหายจะเบิ่งเป็นไฟยิ้มมาคือไฟอันนั้นนี่นี่แหละอุโมงค์นี่แหละ
เออนี่บ่ โอ้
โทรศัพท์เลย
แสดงว่าเขาเฮ็ดมาหลายปีแล้วเนาะ
แม่นเท่าอีมันเป็น
ขอเบิ่ง
แต่บ่
สวนดอกไม้
ขอเบิ่งค่ะคลิปน้องละหนึ่งสมอง
เอาไว้
อืม นุ่งสมองได้
คลิปสองอีกแล้วนี่เฮ้ย
เอาแทบบ่
เออ
สบายดีเด้อตีสบายบ่
มาจนเครื่องคลิปเลยเฮ้ย เออ
มาตีกับคลิปสองเฮ้ยสุดเก่าก็ยามัน
เออ
อืม
เออ
เอามือเดียวเอาไปไลฟ์สถานที่เด้
เนาะ เราเป็นแบบ อ่า อิหยังเกาะ
บ่เอาไอ้คุ้มนะสุดหนึ่งนี่
อืม
หลายๆคลิปรถ
มือเนื่องว่าซาซา
มือหนึ่ง
เออมีแต่เราสองคนดอกท้ายเฮ้ย
บ่ได้มา
แค่นี้บ่มีพยะพยะกันเอง
เนาะ เออ
บ่ถ่ายคนละฟิลเลย
กันเองเหรอ
แม่น
คนละ คนละส่วนกัน
ฟีลคนละแบบกัน
เออ เออ อันนี้ก็คือสิเป็นอันนั้นตะกี้เนาะส่วนดอกไม้แมันบ่
เออ อิหยังคะ
อืมนี่เขายังอันนี้นี่
อืม
เอ
นี่เป็นกระ
อืม
อ
ซุ่มเข้าไป
นี่แหละทุกคน
อืม
คอยคิดว่าเป็นยังคือขุนๆแท้เนาะที่แต่เขาเคยเข้ามา
เดี๋ยวเราสิพากันพักอยู่บ่อนนี้เนาะ บ่ทันได้เข้าไปเบิ่งเนาะ เพราะว่าไปย่างอันนั้นมา อันนี้เหือออกนี่กินแห้ง
อืม
ใส่เกลือมาผิด
ส่งเพิ่นก็สิว่าแล้วว่าเด้อ
อืม
เออส่งกระเปื้อน
อาบน้ำอยู่ไสได้อเฮ้ยคุณบ่จัก
เออ
ห้องน้ำพุ่นเด้
อยู่พุ่นบ่เด้
สิอาบได้อีบ่
เนาะ
มันมีเครื่องเฮ็ดน้ำอุ่น
มีน้ำร้อนอยู่บ่
ค่อยขอสักแห้งเด้อว่าแท้
อยู่ เครื่องเฮ็ดน้ำอุ่นมีอยู่
อบบ่มื้ออื่นก็มื้อแล้วเนาะ
อืม
แค่เด้นอนก็เพื่อเจ้าของเนาะ
ให้แหละเต็นเดียวกันกินมันก็จะฮอดอยู่ที่บ่
รับกินเอาซะ เอ้ยทุกคน นี่แหละบอนเฮาสิมาเนาะ ส่วนบาซุกบาซุกก็มาจนเบื่อเลยนะ
เขาอยากมากับแฟนเขาอยากนอนอยู่นี่
เจ๊
โอ๊ย
มากับไผเกาะ
มากับหมู่
หมู่ไผ
หมู่ข่อยนี่ล่ะจะเบิ่งตีอกอุ่นดีได
อ๋อ เห็นบ่
นี่ นอนกอดกัน
เออมีหมอนคู่ผ้าห่ม
ไปไหมซะ
นอนกอด
ไปได้สองคนเพิ่นน่ะ
คู่ผ้าแพรคู่
กันเฮ้ยบอกแล้วเขาข่อยมากับหมู่
คนละฟีลเฮ้ย
คนหูใจข่อยอันนี้อยู่
คนของใจ
เออ มันของใจ
เออ ไป
เดี๋ยวไปอันรถก่อน
ไปหันไปนี่เพิ่นก็ได้นี่ไปเพียง
สิพากันย่างเลาะก่อนพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด
รถใคร พวกเอี่ยมมาอยู่
เอาไปจ้ะไอ้พวกเอียมโย่ของเอียมประตูก็ว่าประตู
จะแม่บ้านนอกคัก อือ
เฮ้ย
ตายแล้ว
เฮ้ยกระจกแว่นก็ว่าแว่นเบ้อ
เอาอีสักก็
ประตู
เสียวไป
ไปเอาแว่นรถขึ้น
โอ้คัก
บรรยากาศ
ไปไสเราไปพู้นบ่ไปเบิ่งห้องน้ำบ่
ขึ้นมาแห่งสิหนาวแสดงว่าเอาเสืออันนั้น เออเอาเอาเครื่องลงติ
อืมแล้วจังเอาลงที่ไปเลาะก่อนเฮ้ย
เออตอนดึกก็ได้
ไปเลาะเขาเลาะแล้วจังเอาไปอันนั้น
สิอาบน้ำ สิอาบน้ำจังเอ
อยู่บ่ได้
อ ไป ไปทางใดเดี๋ยวเราไปทางหน้าพู้นบ่
หาร้านค่อนข้าง
เฮ้ยอ้าวควรเดี๋ยวสิพากันไปดอก
ได้เลยเฮ้ย
โอ้ มีฟีลแบบทางกลางน้ำอีกได้ฮะ อืม
บ่แล้วเข้ามาเนาะบ่เอาติ๊บไปเอื่อยติ๊บติ๊บติ๊บ
ถือโอกาสอีกส่วนโอกาส
รุดบ่
เอาบอใส่ก่อนบ่
ด้วยเนี่ย
เอาเนี่ยเด้อ
อย่าไปกันที่มัน
หกคน
มันเลิกอะ
เอาเลย
เดี๋ยวน้องเฮ็ดเองก็ได้
เตียงเสริมและอย่างอันนั้นได้ดุดเลย
อยากได้ส่วนลดบ่เฮ้ย
อยากได้ส่วนลด
<laughs> ไม่ไหวดุดดอก
เซ็นส่วนลด20%เด้เฮ้ย
เฮ็ดน้องล้านเฮ็ด
ก็อันนั้นก็
ตัดให้ได้ด้วย
บ่แม่นลงปีนบ่หน่อย
บอกเลย ฮะ
ลงปีนบ่
อ่ะเออ
ปีดอีหยัง
เดี๋ยวแล้ว
ตั้งหัวบ่
ยับขึ้นจำๆ
อืม
เอาละหน่อย
มันจึงแบบ
เป็นหยังแต่ทางนี้
ยับขึ้นจำจำมาซัน
ไปหน่อยเอามาหน่อยมาใส่ทาง
ไม่อย่างไรค่อยหยอกเล่นซื่อๆเอาไม่ยังแหละ
โหเด้อ โหเด้อ
เออ
ยับเสือ
เออเขาหมายเพิ่นยันเสื้อมันไหลลงมาลุ่มหั้นนะเด้อ
โอ้ย ตายแล้วเนาะ
โอ้มีผู้บ่าวเสิร์ฟเบียร์นำบ่นี่
เดี๋ยวถามหน่อยดิ
เอาใส่ที่ออกมาจาก
เผลอๆนี่นะหยอกซื่อๆแล้วทุกคนอย่าไปจริงจังเด้อ
สิว่านั่นอยู่ทางหน้าเนาะ
เด้อเฮาแบบสร้างสีสันหั้นนะยันน้องๆเหงาเนาะอันนี้น้องๆเพิ่นก็มากางเต็นท์
เออ ก็มีกำลังใจเฮ็ดเวียกเนาะ
โอ้บักลาพงบักลาครับกลับมาทุกคนเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่ออกมา
ไอ้ยาข่อยมีแต่บักเฒ่าเออคักได้เลยผู้
เออ
เอามอนใส่
ได้ก็ได้ เออว่าเออปู่เองก็ได้นะ
ได้แล้วได้แล้ว
ให้แล้ว
เพราะว่าปกติชุมข่อยก็คือจักสิได้นอนหรือบ่นี่ค่ะ
เออมันอันนี้เนาะอันนี้มันยาวกลัวนะล่วงนี้มันยาวกลัว
อืม
เออชุมเจ้า
มันสิสั่นขาเขาเอ้า
ปิน
หรือว่าเออมันสิสั่นขาเออเจ้าเตี้ยเอ้ยเจ้าบ่ต้องปีหลาย
โอ้ข่อยนอนอยู่ผีได้เฮ้ย
เออข่อยก็นอนอยู่พี่
เออ
แล้วไพ่นอนพี่
บอกขอทีหิบ
เจ้าเสียบักหลามานอนนี่เว้ย
ขอหีสิบก่อน
เออ
ไปไปได้ละ
สิว่ามือยาวคือพี่มันหนักบ่ได้เลย
โอเค ขอบใจเด้อ
อืมผู้ใดเนาะสิเป็นผู้สกหายมานอนอยู่กัน
จะเป็นเสียงข่อยโกนน้องรัดโกนพะเนาะ
โอ้ ย
ข่อยสิเสียสละให้ก็ได้คันเจ้าเสียผู้บ่าว
อ้า
มานอนกลาง
ไผ
เดี๋ยว
หยอกเด้อ
เศร้าไทยหรือบ่เศร้าไทยหรือบ่ขอเสียมาเด้อ
เดี๋ยวย่างอยู่นี่นะ
อย่าเด้อเขาเห็น
ไปทุกคน
หาเขาเบิ่งก่อนผ่านหรือบ่ผ่าน
ละหยานเด้อเฮ้ย
โอ้สลัดไม่แต่อยากถ่ายเลยเบิ่งติค่ะ
เอ้าลอยอยู่ตลาดเนาะ
ที่บอกยังก็ลืม
ก็ยังว่า
สลัดนอนนอกบ่แน่เห็นบ่
อืมนั่นเนาะเออ นี่นี่นี่แม่นแหละ
สลัดเขาสิไล่อยู่นอกมาเออ
มาต้องเขาล็อกล็อกล็อก
เออไปเฝ้าหน้าห้องให้ก็ได้
บ่มีแล้วนะบ่มีแล้วนะ
ล็อกล็อก
นี่อย่านะค่ะ
ฮะ
ไผ
หยอกได้อย่างไร
เฮ้เฮ้จะอยู่เด้อ
บ่นาทั้งผุนนาทั้งผุนนามองมากับอารันพุ่นนา
ใส่
ผู้บ่เห็นอีก
โอ้ยเจ้า เจ้าได้หยอกเขาอยู่ดอก เขาก็นั่ง
เออมา
ใช่ปะ
เต้นตัวได้แน่นี่มานี่แนะนำ
เฮ้ยมาเลย
เต็นที่หนึ่งแล้วก็ตัวนี้
เออมาไปแล้ว
ไปเปิดรถตี
ขอสั่งเลยขอสั่งเนี่ยเออ
ขอสาย
แบตสองเปอร์เซ็นต์นี่
โอ้แบบละถึงหวันอยู่เนาะ
เสียบเสียบเสียบ แบตทนดิ
โอ้โห
แต่หัวบ่โดนแต่หัวหันบ่ทนนะ
หัวเว้ยแบททอนก็หัวเยอะ
เห็นหน้าแล้วก็ยังหัวเลย
เกาเครื่องเลย
ว้า
โอ้ยหนาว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 
อากาศเริ่มเย็นเด้
บอกมามาห้องนี้รู้สึกว่าบริพิษกันนะ
สิมีไผเนาะปันแหงมื้อนี้เนาะ
ดีแล้ว ข่อยบ่ปั้นแหงได้อข่อย
บ่ได้คอยนะ
บ่ได้ ทุกคนตอนนี้ก็พากันมาอาบน้ำอาบใน ผู้ใดว่าสิซักแหงเฮ้ยปันแหงค่ะ
บ่นะ นี่คือประเทศมาข้างเน้น
โอ้นะ ห้อง
เอานั่นบอก
แม่นบ่
ใจไปเลย
อันนั้นห้องน้ำเขาที่นี่ห้องอาบเนี่ย
บังเข้าไปบังเบิ้งเอาแบบ
อันนี้ห้องขี่เฮ้ยแม่นบ่
ว่าไงไม่ใช่ล้างอ่ะเออ นั่นแหละ
อยู่พุ่น
เพื่อยังอยากหูนี่นะเพื่อ
แม่นบ่ โอ้เวียนบ่ เฮ็ดแบบว่ามันกว้างสิวะ
อืมทีเด็กอ๋อคือเรา
อืมอืม
เข้านี่กันเลย
จะใส่ก็มานี่
ข่อยตัวนี้เด้อเจ้าตัวนั้น
เทิงอยู่บ่โอ้
บักสูงสูงๆนะ
มันสีอันนี้ เอาไปทูก่อนจ้ะเออบัดเขี้ยมเด้
อันหนังหนาเขาเด้ครีมหยัง
เขี้ยมอาบน้ำ
อันแรกเขาว่าครีมอาบน้ำเนาะ
อาบก่อนจ้ะสิถา
หมออันนี้ใช่เลย
น้ำดัง เพราะว่าครีมอาบน้ำให้มาอันเดียว
อาบแม่บ่จึงอันนี้กันก็ได้นะยอด
นี่เด้อาติ โอ้ มันสิขางเฮ้ยพอดีได้บ่ได้ด่าง
บ่ค้าง
ค้าง
ได้
อ่ะลองเบิ่ง
เบิ่งมานี่
อ้าวเคยไปลืมเอากิ๊บมาเห็นอะไรกัน
อ้าวเด้อนี่เด้อนี่
โอ้ยมันสิตกแล้ว
เจ้าเสื้อข่อย้
เว ย <laughs> โอ้จับผู้อันนั้นพีเคนี่เนาะ <laughs> ว้าไปทุกคนอาบน้ำกัน เออ เปิดน้ำอุ่นมาเป็นเฮ้ยมาเปิดแนวเนตตี้มันคือสิหอนโพดนี่นะเขาเปิดเพลงเลยเฮ้ย
แล้วก็ให้เข้ามาแบบเซ่ด้วยเนาะ
น้ำพอคอนเคย
แต่นั่งกูก็ติง
คอยเข้าไปก็ได้อยู่
อืม
ไปคอยมีรถเมื่อไอ้นะ
โอ้ยเปิดไปนอนน้ำเขาเห็นสิเบาเฮ้ย
อืม
เอาความหมายคือเขาเมื่อปากเซ่นำกันเลยเด้
อืม โอ
เอาลมกัน้ว่าสิไปใส่มืออื่นก่อนสิเมื่อเนาะเพราะมืออื่นไม่
เออมื้ออื่นหั้นนะ
อืม
ตีว่าสิได้เมื่อ
ข้อยก็แวะ
เขาไปไปหอเขาไป
เอารถจ้างน้ำปู่ก็ได้
ไปแวร์รถอินเลิฟก่อนบอกเขามีรถมาอยู่
ที่จริงได้แผนอยู่อยากไปแวน
เย้ เออ อันนั้นเพิ่นสิมาเลยเนาะ โอ้ย
ของใจ
แต่อย่างดีๆนะเฮ้ย
ประหยัดมาดีสาวเราละนั่งงงๆแม่
ว้า
อ้าว
Enjoy enjoy enjoy
ว่าก่อนจังเด้อ อิหยังเกาะ
ยาโทรมาฮัลโหลแม่
แม่นสะใภ้บ้านสวนแม่ติสะใภ้บ้านสวน
บ่แม่น
ปูนาคาเขต
บ่แม่นยูทูบเบอร์ค่ะ
YouTube หมอ
เป็นแรปเปอร์
ออกแล้วก็ออกไปแล้วอามี
อืม
หนาวเด้อ
นอนก็ไม่เท่าบ่
บรรยากาศแต่อีต้นเด้อหอบตังหอบไปหอบมาเนาะ
เออใครแน่สนะ
เอาแล้วคือหอบตังหอบไปหอบมา
จ้าคือกันจักเฮาบ่ทันนั่งเด้
เอา
นั่งอาจจะไปไหวบ่
หากระยาเธอเดียวบ่อืม
เอาเอามาไว้
เอาบ่แม่นเอา
ถ้ามานั่งกินอยู่นี่แล้วก็แล้วว่ะ
เอาหันว่าสิเอาตังขาเลยค่ะ
นั่นแหละก็สามปุ๊บกดไป
อืมโอ้ มีสอกมีเสียงได้สิได้ฮ้องเพลงได้นี่นะ
อืม
มาปิกนิกจังได้ให้ม่วนว่าซั่นเนี่ยพี่น้องบรรยากาศเนาะหลังจากที่เราอาบน้ำแล้วก็พากันนุ่งเครื่องแล้วก็มาเป่าพื้น
มันคือบทสแกนหน้าเขาเนาะแบบ
อย่าเฮ้ยตอนนี้เขาก็บ่
มันเหมือนบ่จัก
มันลืมคอยแล้วบ่นี่
สแกน
สงสัยบ่ได้แต่งหน้าบ่จ้ะเฮ้ย
รีให้หน่อยเด้อเออขนาดภูเขามันได้
โอ้ยเนียนกริบเลย
เติมสติ๊กให้ข่อยได้เด้อ
อืม
เขาบอกเขายังไรเติมสติ๊กให้ข่อยแหน่
ติดโป้เฮ้ย บ่ได้ซื้อโป้เลยอืม
ตายแน่
อืม
มีแต่หน้าเนียนได้อยู่
ๆ เรา เราตายแน่
น้ำเนียนได้อยู่บ่
อืม แต่ลิปสติกบ่มี
อันซาวปูบ่ได้ป่วยเด้อทุกคนเด้อแค่บ่ได้ทาลิปซื่อๆทาแต่ลิปมา
ๆสิป่วยอะไรก็มื้อนี้แหละ
ซาปูซำนี่ซาดาซำใดอืมขวัญเฮ้ย โอเค พี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ
หากินเขาวเฮ้ยทำไมหิวเขาวเฮ้ยอาลัน
เอ๊ะ
เห็นอยู่บ่สมองกระทบกระเทือนแฮงแต่เลยนี่
ไปกินตัวนอนไปกินกับเมียสองคนเนาะจ้า
บ่มื้ออื่นนี่สิได้พาไปเช็คสมองได้ต่ำหัว
แม่
ต่ำหัวซะเนาะเออ
แม่อันนั้นลุงหมอก่อนวะ
โอ้อ้า
เออ
เน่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 อู้นี่ดังดัง
สิไปหงหมอ เนาะ
อืมหนุ่มหนุ่มด่วนๆได้นี่บ่มีอันกลนปนเลย
บ่ได้นี่นะผลนี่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 
เย้บ่เห็นหรอกโทรศัพท์จอเหมือนบ่เหมือน
ชะปูมีแฟนแล้วเด้อ
มีคนของใจ
โสดเด้อโสดเด้อ
เอ้ย
เย้
สิว่าอันนั้นมื้ออื่นน่ะหูแดงเนาะเฮาแยกมาอันนี้ทุกคน
พวกกับเจ้าผู้เศร้า
เพราะว่าอันนั้นหมู่อันนั้นเนาะ
หลายคน
จักจังได๋นะเนาะ
น้องๆ
เก่งใจแน่หั้นแหละสามคนเฮาก็ได้
ซิว
เออให้อลันอยากไปหยังมาสามคนพอดีแหละ
โน ห่างอีหลี
โอ้เสือโป้นะ
เฮ้ยเว้ากันจังอันนี้
หืม
จุ่มเอาอันนั้นไปเลยเฮ้ย
เสิร์ฟ
เสือกระยะบ่เฮ้ย
สาวพซอจีนเลย
เสือ โอ้เนี่ยเขาอยากกินตัวนี้มั้ง
หืม ข่อยบอกภาษาจีน
อืมพซอ
คิคุ
นี่
จีน
คโนเนะเด้อขออนุญาตเด้อ
ฮาวเหล่ากง
คือสิไปเดินแบบนี่เฮ้ย
ฟังรอยของตัว พากันปั่นรองเท้ากันเนาะ
ไม่บอกมีโบเอ้ยอันยอมมานี่เฮ้ย
เขาบอกขออนุญาตเด้อคันเฮายังเอียงกันเด้อเนาะ
เออ เอามากับโมก็จะสิแหละ
บ่อยากให้เบิ่งรองเท้าเฮาคิคุอโนเนะ
เออ มากับโมก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยอื อืมอากาศเนาะ เป็นเตาแบบอันนั้นบ่แบบใช้ถ่าน
อันนั้นอีหยัง
น้ำซุปบ่
น้ำซุปอ๋อ
สวัสดีเด้จับมันก่อน
โอ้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 
เจลขออีกได้บ่
ครับ
คุณเพิ่มอีกจ้ะ
อ่า
สอง
ว่าหากมาได้สองเทื่อนี่บ่หรือว่าสิมาอีก
แมน
มาจะสองถ้วยนี่
บอกมันมีมันมีแต่สองส่วนนี่
เอาสี่ก็ได้ เอาอีกสอง
เพิ่มอีกสองเนาะ
เทื่อเนาะ
อืม
อารันยันอารันยะนำได้เฮาก็มาสี่คน
แม่นเอาคนละถ้วยแล้ว
พระเจ้าบ่ฮู้ว่าสิกินหยังก็เจ้าสั่งไป
ตัวนี้บ่พอบ่ตัวนี้พออยู่พออยู่ให้มันกิน
เอ้ย น้ำซุปอันอันเดียวก็ได้บ่
ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวจัดการเองมีแต่มาปาไว้ให้ก็ได้
น้ำซุปไฟลุ่มก็ได้สิเป็นหยังมันมีฟ้าอาดอยู่
มีหมาอยู่บ่
มีมาอยู่
โอ้เด้อเด้อ
บ่ย้านว่ามีหมาน้อย
เด้อเด้อเด้อ
เออเอาเนี่ยตั้งมาตั้งก็ได้
ฮะเอาลงเลยได้
ย้านหมาน้อยกินของเราได้เฮ้ย
อ๋อเฮ้ย
เด้
อืมเอาออกข้างๆบ่เอาออกอีกชั้นหนึ่งก็ได้เฮ้ยเขาว่า
นี่ น้องร้อยเออได้อยู่ได้อยู่
แล้วกูสิความใส่หัวกันเด้อ
เอาออกชั้นหนึ่งก็ได้นะคะ
กะยากะยาเด้อ
เฮ้อโยเออ
โป้งกับแป้งสีเขียวเลย
ไป
ติดลิขสิทธิ์ซะนะเอ้ย
ไปฮะ
โป้งกับแป้งสีเขียว
ทุกคนเอาเอาวิวที่ละเด็กละน้อยเนาะ
อยู่ในถุงนั้นเลยถุงเหลืองๆเนี่ยเคยแยกออกมาไว้ค่ะ อยู่ในบ่อเดียวกันหมดเลย
อืมเพลงหอดประจักษ์นี่น่ะ
เห็นบ่ ถุงใส่เครื่องโซ่ยโซ่เมื่อเฮ้อ
เฮ็ดใหม่บ่ค่ะ
หนาวคือหยัง
FC ที่ท้าเป็นห่วงได้แหละ
เป็นห่วงเลย
แต่ว่าหัวต่ำแล้วอันนั้นก็
เออ เขาจะว่าหัวตัดแล้ว
เป็นไปเลย
เป็นไปโลโลเล่ๆนะ
เป็นแม่ตา
โอ้ก็บ่ได้หนาวเลย
เย้ปันแหงไว้นี่
บ่ได้นา
ขัดแขว
ผมว่านะมันได้ปันแหงไว้หนึ่งอืม
เอาเจ้ายังสิกินอยู่ในพวกฟ้าพัดแท้
อีหยังอีหยังเกือบว่าคำไหม
โอ้ยติดสิบ
สิบ
ทุกคน
สิบ
หลังจากที่อันเฮากินเมื่อคืนนี้เนาะพากันนอก
เนาะ
เจ็บหัวพี่น้องกินบ่ได้เอ้ยกินบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้ย่านแบบว่าคำว่าสุภาพออกไปหั้นนะพี่น้อง
ยังเซ็น
เฮาก็เนาะเมื่อคืนนี้ก็คือว่าเนาะน้องรัดนอนบ่ได้มันหนาว <laughs> เที่ยวเขามานอนแล้วก็เขาไปพิงไฟอยู่หั่นเด้ทุกคน
ก่อนเนาะ
เออ พิงไฟอยู่นี่เด้มันอุ่นแล้วก็เข้ามา มันหนาวไหมแล้วก็ออกไปใหม่
ไป
ออกไปวันนี้เข้ามาเลยหยานมา เพราะว่าเขานอนเบิดได้ยังแต่น้องรัดสาปู่กะเอิ้นปู่ปู่
คอยนอนนะคอย
เฉยอยู่เฮ้ย
อยากนอนเนาะจนหาโมกเลยชื่อว่าปูปูยังก่อน
หนาวแห้งอีนี่ไดจนสวรรค์จนข้างก็ไตสั่น
เพราะแบบ บอแมน เฮาข่อยกระดาว แต่ว่าเฮาต้องอยู่ซื่อๆค่ะนะ
มันอยู่มาไหนตีเฮ้ย
แล้วมันสิอุ่น พระยุบยิบยุบยิบอยู่โอ้ยขอว่าสิไปอุ่นจักเถื่อ
ถือพ่อเองนอนน้ำตัวนี่มาติ
อืม หาขอบ่ซนนะขอคนนอนเลย
แล้วกอดเพิ่นก็อย่าไปอย่าไปอีกเด้อฮะกอดฮะ
กอดเฮาจะได้ไปคนละอันยื
ผู้บ่าวแค่นี้สิ
เออผู้บ่าวใครแน่น่ะแบบว่าบ่แม่นดอก แบบว่ามันอันนี้น่ะ
จักไปไหนเนาะ
แล้วก็จี
เพื่อกอกอะ พอข่อยบ่มักนอนกอดอยู่แล้วหั่นน่ะ
อืม บ่
อีหลีข่อยตั้งบ่มัก
อะไร
เพิ่นว่าอันนี้มันบ่มีหมอนข้างให้เนาะน่าสิมีหมอนข้างให้
คันกอดแบบเออกอดกันธรรมดาแล้วก็อันนี้น่ะได้คำว่านอนกอดหั่นข่อยรู้สึกว่าแบบ
กอดแล้วมันหนาวเด้
เมื่อคืนเนี่ยร้านจม
ข่อยเวลาข่อยนอนข่อยบ่มักแต่ต้องโตไผหั่นน่ะ
อืมเดี๋ยว
ร้านจมใส่ค่อย เออเมื่อเช้านี่เพิ่นตื่นมากินมีเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
ตื่นมาค่อยปวดบ้านแขน
เย้
ค่อย ค่อยไปนอนเต็งแขนเลยมันหนาวเลยบ่นไปบ่นมา
เออ
เย็นนี่ลี
สิแหล้วคนนี้ขู่เนาะมามันก็สิอุ่นๆอืม
นี่แหละนี่แหละข้อดีของการมาแบบมีครู
บอดีเฮ้ย
นี่ ตอนนี้เราก็สิพากันเก็บเครื่องออกเดินทางเนาะ
เขาไล่เลยเด้อเมื่อ
จังสิไป แวะอยู่ไสก็จังติดตามกัน EP หน้าพี่น้องส่วนในคลิปนี้ก็
อือฮึ คลิปนี้ก็เบิ่งของน้องรัดก่อนนะ
จบไปเพียงส่ำนี้พี่น้อง
แม่ตียังไม่ได้ลงง่ายเออ
อืม แม่ตียังดองอยู่
บอกมันนั่น
ให้กระดองอยู่งานดองตั้งแต่มื้อแดง
เออ พี่เทมาฮอดปักซองเลยยังอยู่งานดองอยู่
เออ เวลาพี่น้องพอกันคลิปไหนพี่หน้าเด้อฝากเบิ่งโฆษณาแน่พี่น้องเดือนใหม่นี่เงินก็สิบ่ขึ้นแน่บ่เนาะให้เบิ่งโฆษณาได้เด้อโอ้สามีกะสิไปเด้อพุ
อเมริกาป่ะนี่
เมกาบางนา
ปะ.